พี่น้องผมสิให้เบิ่งนะครับ อันนี้ก็แกงไก่ ก็คือแกงไก่บ้านเฮานะครับอ่อมไก่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกนี่ครับ กระทะนี้ก็ แกงคือกันครับ แกงไก่ แต่แกงแบบ ใดว่าแบบภาคกลางบ่ครับ หรือจั่งใด นี่ก็แกงนะครับ อันนี้ก็แกง สองวัฒนธรรมที่ลงตัวครับ ผมคนอีสานครับ แต่ว่าเมียผมก็คนภาคกลาง กินคนละอย่างครับ แต่ว่าก็ อยู่นำกันได้ อันนี้ผมแกงแบบลาวครับ แกงแบบอีสานบ้านเรา อันนี้ก็ ข้าวแกงแบบไทยนะครับเด้อ อยู่นำกันได้ครับ วัฒนธรรมการกิน แล้วแต่ภาคครับ ของไผของมันครับ โอเคครับ